เกิดเหตุการณ์ล่าสุดนะฮะกรณีแผ่นดินไหวที่ทางฝั่งของตะวันออกของทางไต้หวันเนี่ยนะครับขนาดอยู่ที่ประมาณ 6.3 ที่วัดได้สูงสุดนั่นเองเนี่ยนะครับแล้วก็มีเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยกว่าประมาณรวมกัน 80 ครั้งด้วยกันนะครับทำให้อาคารในกรุงไทเปสั่นไหวก่อให้เกิดความวิตกแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างชาตินั่นเองครับ สำนักงานพยากรณ์อากาศของไต้หวันเปิดเผยว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวถึง 80 ครั้งภายในวันเดียวครับโดยเริ่มตั้งแต่คืนวันจันทร์จนถึงช่วงเช้าตรู่ของวันอังคารซึ่งมีขนาดความรุนแรงสุดอยู่ที่ 6.3 แล้วก็มีศูนย์กลางอยู่ที่มณฑลฮาวาเหลียนทางตะวันออกของเกาะไต้หวันคือถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับก็เป็นจุดเดียวกันเลยนะครับกับที่เคยเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ 7.2 เมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา โดยจากข้อมูลของสำนักงานพยากรณ์อากาศไต้หวันพบว่าแผ่นดินไหวครั้งแรกอยู่ในระดับ 5.5 เกิดขึ้นในตอนเวลาประมาณ 17:08 น.เมื่อวานนี้ครับตามเวลาท้องถิ่นแล้วก็สามารถที่จะสัมผัสแรงสั่นสะเทือนได้ในกรุงไทเป ผู้เห็นเหตุการณ์ในไทเปเปิดเผยว่ามี after shock และแผ่นดินไหวอีกหลายระลอกโดย 2 ครั้งที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นหลังจากเวลาประมาณ 2:30 น.ที่ผ่านมานะครับ
广东
โดยทางกรมดับเพลิง
花莲
นายฮาวาเหลียนระบุว่าโรงแรมแห่งหนึ่งที่เคยได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งก่อนเวลานี้อยู่ในสภาพเอียงข้างเล็กน้อยจากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็ในช่วงของเช้าวันนี้ทางกรมดับเพลิงฮวาเหลียนได้ส่งทีมงานไปตรวจสอบความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหว อย่างไรก็ตามครับในเวลาต่อมาพวกเขามีการเผยแพร่ถ้อยแถลงว่าก็ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนั่นเองเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นจะบอกว่า after shock ก็ไม่เชิงเพราะว่าระยะเวลานี้ห่างกันนานพอสมควรเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นการเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับในจุดเดิมนะใกล้เคียงกับจุดเดิมในช่วงของวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาตอนนี้ก็ยังคงเฝ้าระวังกันในไต้หวันนั่นเองนะครับ
广东花莲东势呼叫。
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง 16 นะครับคุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ